มาตรวจของนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ มาตรวจของนะครับ ก่อนจัดส่งนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดถูกใจได้เลยนะครับ นี่ครับ อันดับที่แรกนี่ก็คือที่หาได้ยากนะครับ อันดับที่แรกก็คือแบงค์50 บาทนะครับ แบบอะไรนะเขาเรียก100ใบนะครับ เรียงเลขแบบโบราณ เป็นแบงค์50 บาท รุ่นแรกในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ หายากสุดๆเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ บอกทั้งราคาซื้อบอกทั้งราคาขายด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับแบงค์ร้อยช้างแดงที่ไม่ผ่านใช้นะครับ ขายออกนะครับ ใบละนะครับ250 บาทนะครับ ฟังเสียงนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะดูกันนะครับเดี๋ยวตรวจของกันต้องเบาๆกันหน่อยแล้วนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ ขายดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆสั่งมาแบบไม่ผ่านใช้ใบละ205นะครับ อันดับที่1นะครับเหรียญนะครับที่หายากที่สุดอยู่ไหนแล้วเอ่ยเหรียญนี้เลยครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ1เหรียญนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่บุญญพรนะครับ สั่งมานะครับ เหรียญนะครับ เรือนะครับติดขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แคปจอฟังราคากันเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ติดขายอยู่ที่นะครับ20 บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่1แล้วนะครับ20 บาทนะครับ ต่อไปเหรียญครุฑ UNC อยู่ไหน10 บาท UNC สวยๆแวววับ สวยๆแวววับสั่งมาทั้งหมด4เหรียญ1 2นะครับ แล้วก็3นะครับแวววับเลยครับ UNC นะครับแวววับ3เหรียญแล้วนะครับ UNC นะครับ4เหรียญนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับครุฑนะครับ UNC นะครับ UNC 4เหรียญนะครับครุฑ1บาทนะครับอ๋อลืมบอกราคาครับเหรียญละ500 บาทครับเพื่อนๆเหรียญละ500 บาทเพื่อนๆทดราคาแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับพญาครุฑ UNC นะครับ4เหรียญนะครับแวววับ แวววับยังไงก็คือเห็นนะครับในหลวงยังใส่แว่นตาขาแว่นยังชัดเจนนะครับ ขาแว่นอย่างเงี้ยยังคมชัดแวววับนะครับเหรียญละ300 บาทนะครับ นักสะสมนะครับยอมใจเลยนะครับที่สามารถนะครับเก็บเหรียญพญาครุฑนะครับให้มีขาแว่นแล้วก็แวววับได้นะครับเห็นไหมครับมีขาแว่นอย่างเงี้ยแวววับได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีขาแว่นนะครับแวววับแบบนี้ได้นะครับ ยอมใจมากนะครับเหรียญละ300 บาทนะครับ เพื่อนๆเหรียญละนะครับ300 บาทนะครับ มีน้อยนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่100 กว่าเหรียญในร้านแล้วนะครับ มีอยู่100 กว่าเหรียญถ้าเพื่อนๆสนใจอย่าเพิ่งเหมาหมดคนเดียวหมดนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับ4เหรียญครบนะครับ ต่อไปนะครับครุฑเก่า50 บาทนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ แต่เป็นครุฑเก่าผ่านใช้นะครับ50 บาทนะครับหน้าแบบนี้ก็มีแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะถูกใจแบบเก่าๆหรือยังไงนะครับ เก่าๆก็ไม่ได้เลวนะครับ เก่าๆก็ดีนะครับ แล้วก็ต่อไปด้วยเลยนะครับด่วนๆนะครับ คลิปนี้ต้องด่วนๆแล้วนะครับ2525อยู่ไหนนี่ครับ2525เหรียญละ100เดียวนะครับเหรียญละ100เดียวนะครับ2525เหรียญละ100เดียว ต่อไปนะครับเหรียญ2520สั่งมาถึง4เหรียญด้วยกันนะครับ100เดียวบอกไปแล้วนะครับเพื่อน100เดียวบอกไปแล้วนะครับโอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จเลยนะครับ เสร็จเลยนะครับ สั่งมาทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ครับ2520สั่งมา1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ ไหนสี่เหรียญอยู่ไหนสี่เหรียญ สี่เหรียญนะครับ ครบนะครับเหรียญละ30 บาทนะครับ ถูกเหลือเชื่อเลยใช่ไหมครับ ของแท้นะครับ ผ่านกาลเวลามาจริงๆ และยังสั่งนะครับ2522มาอีก1เหรียญนะครับ2522มาอีก1เหรียญนะครับ มาเฉลยราคาแล้วนะครับเพื่อนๆมาเฉลยราคาแล้วนะครับแบงค์ร้อยชั้นแดงนะครับใบละนะครับ250นะครับแบงค์50 บาทนะครับแบงค์50 บาท แบงค์50 บาทเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆแบงค์50 บาทเนี่ยหายากมากๆแหนบละ25,000นะครับนี่วันแรกเห็นไหมเขาเก็บกันมานะครับแค่ 5,000 บาทนะครับผ่านกาลเวลามาประมาณนะครับขอเดานะครับขอเดาที่ประมาณ40 ปี30 กว่าปีถึง40 ปีเนี่ยมูลค่าโตขึ้น5 เท่านะครับวันนี้นะครับ25,000 บาทนะครับก็ต้องยอมจริงๆนะครับเพราะใครบ้างล่ะครับที่จะเก็บได้เป็นร้อยใบแล้วก็เรียงเลขแบบนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มแล้วนะครับเริ่มจัดส่งแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่บุญญพรนะครับตอนนี้ก็คือใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับแบงค์50 บาทนะครับ นี่1ห่อแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับแบงค์นะครับ250 บาทนะครับสั่งมา1ใบนะครับเดี๋ยวใส่ซองก่อน ใส่ซองก่อนนะครับ ชึบ เดี๋ยวจะนับจำนวนใบเลยนะครับใบละ250 บาทนะครับ ใหม่กิฟใหม่กิฟเลยนะครับใหม่กิฟกิฟนะครับใหม่กิฟใหม่กิฟกิฟนะครับมาดูกันเลยนะครับ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบนะครับ5ใบ6ใบ7ใบ8ใบ9ใบแล้วก็10ใบนะครับ ถ้าจะใส่ซองเดียวกันได้ไหมเนี่ย ใส่อีกซองหนึ่งดีกว่าครับ ใส่อีกซองหนึ่งดีกว่านะครับ นี่ครับใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ใส่ไป2ซองเลยนะครับ ก็จะประกอบด้วยแบงค์50ซองหนึ่งนะครับแบงค์100ซองหนึ่งย่อจอดีกว่า ย่อจอละ10ซองหนึ่งซองหนึ่งแบบนี้ย่อจอแล้วนะครับต่อไปเลยนะครับก็จะเริ่มนะครับขอซองแดงมาก่อน ขอซองแดงมานิดเดียวนะครับใส่เหรียญพญาครุฑ UNC ก่อนนะครับ1 2 3 4นะครับเหรียญครุฑ UNC 1นะครับแล้วก็เหรียญครุฑนะครับ UNC อีกนะครับ1นะครับ 2 3 4นะครับเหรียญครุฑ UNC นะครับเรียบร้อยอีก1นะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับ5 บาทนะครับเรือนะครับ20 บาทนะครับแล้วก็เหรียญครุฑ50นะครับนี่คือแบบผ่านใช้เนาะแล้วก็ต่อไปก็จะใส่นะครับ2520 4เหรียญนะครับ2520 4เหรียญนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับต่อไปก็จะใส่นะครับ 2525นะครับ1เหรียญแล้วก็2522อีก1เหรียญนะครับ แล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับเราก็จะใส่นะครับซองเข้าไปอีกนิดนึงนะครับนี่ครับ1ซอง2ซอง3ซอง4ซองนะครับ5ซองนะครับ ขอบพระคุณนะครับพี่บุญญพรมากๆเลยนะครับ สั่งกันมาหลายรอบนะครับสั่งกันมาหลายรอบไม่ว่านะครับยังส่งนะครับมะยมชิดนะครับลูกใหญ่โตมาให้ทางร้านด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ห่อไว้นะครับทั้งหมดก็จะส่งกันไปแบบนี้นะครับ1นะครับ2แล้วก็3แล้วก็4นะครับโอเคหากล่องใหญ่นิดนึงนะครับ กล่องใหญ่กล่องใหญ่ ไซส์ 2A จะเอาอยู่ไหมนะครับขอลุ้นกันนิดนึง ไหวไหม ไม่ไหว บีใหญ่กว่า 2A คืออะไร กล่องเอาใหญ่กว่านี้ ฮะ เอาใหญ่กว่านี้
เอาบีมากี่กล่องคะ
กล่องเดียวที่ใส่กล่องนี้ได้อะ
กล่องเดียว
ที่ใส่กล่องนี้ได้ โอเค นะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับ กำลังวิ่งไปเอากล่องมาเพิ่มอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่านะครับจะทักทายกันมานะครับในช่องทางการติดต่อนะครับ ถูกใจชิ้นไหนนะครับถูกใจชิ้นไหนสอบถามราคาใต้คลิปได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีแบงค์มีเหรียญนะครับรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากรู้ราคานะครับก็ทักทายมาใต้คลิปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตีเห็นคลิปนะครับก็จะรีบตอบนะครับเห็นคลิปก็จะรีบตอบนะครับตอนนี้ก็คือรอกล่องไซส์ใหญ่นะครับเพื่อนะครับบรรจุนะครับสินค้าลงไปนะครับ โอเค กล่องใกล้มาแล้วนะครับ เพราะว่ากล่อง 2A เอาไม่อยู่นะครับกล่อง 2A เอาไม่อยู่นะครับ ระหว่างนี้มีอะไรโชว์เพื่อนก่อนคั่นเวลาระหว่างกล่องมานะครับกล่องกว่าจะเดินทางมาถึงนะครับนี่ครับสปอนเซอร์รายใหญ่มาแล้วนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ก็คือนะครับเหรียญ1บาทกาญจนานะครับซูมให้เพื่อนๆดูตอนนี้เหลืออีก50เหรียญนะครับ คุณฉันทิพย์โทรมาแล้วนะครับเอ๊คุณฉันทิพย์มีสั่งอะไรมาแล้วนะ ระหว่างลุ้นนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับโอเคได้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มนะครับ จึ๊บปุ๊บนะครับ พอดีครับใส่ได้จริงๆด้วยโอเคนะครับก็นะครับ อะไรถึงจะปลอดภัยนะน่าจะเอาเหรียญลงก่อนอะไรหนักๆนี่คือเหรียญนะครับเหรียญลงก่อนนะครับ ปึ๊บ เหรียญลงแล้วก็ ของนะครับแล้วก็ตามด้วยขนมนะครับนี่ครับพอดีเป๊ะเลยครับ ลงได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับนี่ครับ ขนมนะครับนี่ครับ1 2 3นะครับขอบพระคุณนะครับขนมนี้พี่บุญญพรนะครับให้มะยมชิดมานะครับอร่อยมากนะครับหวานฉ่ำจากชาวบ้านแบบไม่ใช่ไงนะเกลือเลยนะจากบ้านตัวเองปลูกในบ้านเองเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็คือพร้อมจัดส่งแล้วนะครับขอบพระคุณพี่บุญญพรมากๆเลยนะครับจากเชียงรายนะครับ มะยมชิดเชียงรายอร่อยมากนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทันเวลาหมดเวลาพอดี โอเคครับผม เดี๋ยวไปรษณีย์ก็มารับพอดีครับขอบพระคุณมากเพื่อนๆสนใจก็ทักทายนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ